งนะไปหาโจรนะบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะเราก็พาตัวเองไปอ่ะใช่ไหมบางเรื่องน่ะใช่ป่ะบางเรื่องเนี่ยเราพาตัวเองไปอ่ะ <chuckles> มีเรื่องมีราวบางทีเราตัวเราเองนั่นแหละเนี่ย18มงกุฎใช่เจอบ่อยเลยจะโทรมา อาทิตย์ก่อนที่โทรมาเครียดไปตั้งเป็นวันเลยบางทีมันโทรมาคุณจ่ายค่าคุณมีค่าบัตรเครดิตอะไรวะเนี่ยเราไม่ได้ใช้เหมือนตั้งเป็น10 ปีต้องมาถูกอะไรวะเนี่ยบอกว่ามันไปว่า18มงกุฎเนี่ยอะไรเงี้ยด่ามันไปว่ามันไป ไปเลยนะไปหากินที่อื่นนะมันด่ามาอีกนะมันด่าเราหยาบๆคายๆนะมันด่าพี่หยาบๆคายๆนะมันว่าพี่อะไรรู้ไหมมันบอกว่าพี่เป็นกะหรี่แก่มันบอกอีกะหรี่แก่มันว่าพี่ <chuckles> ไปเล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวบอกเออมึงเป็นแม่เล้าเหรอมึงไม่รู้อ่ะ <laughs> พี่สาวถามบอกมึงเป็นแม่เล้าเหรอบอกไม่อยากคุยกับมันมันบอกอีกะหรี่แก่มันว่าเราอีกตายแล้วฉันไม่เคยทำอาชีพนี้นะรู้อีกนะ <chuckles> ตอนนั้นโมโหไงมันว่าอย่างนี้มันจริงน่าจะเถียงมันนะ <chuckles> พี่สาวไปถามมันมึงเป็นแม่เล้าเหรอ <chuckles> เออเนี่ย มันนะมันมาว่าเรานะมันยังไม่อายอีกนะเราว่ามันไปมันยังไม่อายนะมันยังมาด่าเราอีกนะเออบอกว่าอาชีพอื่นไม่มีทำแล้วไงมาทำอาชีพแบบเนี้ยว่ามันไปอ่ะ เนี่ย ก็เจอหลายหนแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยก็เนี่ยเจอไอ้ไปที่ห้างอ่ะเนี่ยเอาเราพาตัวเราไปเองอ่ะ <chuckles> เล่าให้ฟังนะเรื่องนี้คือ การที่เราอ่ะ หลงกลคนไงไปคุยกับคนแล้วแบบใช่ไหมเราแบบคุยไปเราซื่ออ่ะใช่ไหมให้มันหลอกให้บอก เลข บรรจุครับ บอกเลขบัญชีใช่ไหมบอกเลขบัญชีใช่ไหมคะ ใช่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 มัน เคยทำแล้วนะคะเคยมีครั้งหนึ่งทำไปแล้วแหละ จะถึงรหัสอยู่แล้ว ทำอะไรรู้ไหมคะ คุณบอกว่าคุณได้อะไรนะวันนั้นก็วันนู้นก็ได้นะอะไรนะโทรมาจาก Shopee อะ Shopee จะให้ของสามให้ของคุณคุณโชคดีอะแต่ว่าคือรู้แล้วก็เลยไม่คุยไง แต่มีเกาะครั้งก่อนน่ะทำไปจนจะกรอกรหัสแล้วนะทำแบบว่า คุณต้องบอกเลขบัญชีก็บอกไปแล้วแล้วให้กดรหัสด้วยมาเฉลียวใจอุ๊ย คุณใส่รหัสด้วยเหรอใส่รหัสนี่แสดงว่า ใช่ไหมถึงรหัสแล้วนะ เฉลียวใจเลยเลิกเลยแล้วก็เลิกคุยกับมันเลยบอกไม่เอาไม่เอาคุณ ถึงใส่รหัสแล้วไม่เอานะคุณ ขอเลขบัญชีแล้วขอรหัสด้วยไงเพื่อว่ามันจะโอนเงินมาให้เราไงแต่ให้เรากดรหัสไปด้วย เอาเลขบัญชีเราแล้วกดรหัสด้วยมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าจะโอนเงินมาให้ไงแบบการอะไรนะเรื่องอะไรนะเรื่อง ไป คืออะไรนะอยู่ดีๆมันโทรมาบอกว่า ฟังคลิปคลิปหนึ่งเท่าไหร่คลิปละ50 บาทน่ะ ก็ฟังฟังไปตอนแรกมันก็เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้เอาเลขบัญชีมาเอาเลขบัญชีให้สักประเดี๋ยวจะกดรหัสด้วยมันชักเฉลียวใจใช่ไหมคะถ้ารหัสปั๊บนะมันกดเงินหมดเลยใช่ไหม มันกดบัญชีเราเนี่ยมันจะต้องร้องไห้ <giggles> มันจะต้องร้องไห้ <giggles> เพราะไม่มีตังค์ <giggles> มันก็กลับมาด่าอีก <giggles> เหมือนโจรน่ะเหมือนโจรน่ะทำไมอ่ะ <giggles> ไปอะไรนะไป <chuckles> ไป ใส่ทองแบบเหลืองอร่ามเลยแล้วก็อะไรนะ กระชากไปแล้วกลับมาเฟี้ยงหน้านะ <giggles> ทองปลอมอ่ะ <laughs> มันกดเลขบัญชีบอกยายคนนี้เนี่ยไม่มีตังค์แล้ว <giggles> โกรธเราอีก <laughs> แต่เราก็ไม่มีหรือไม่มีเราก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับบัญชีเราใช่ไหมกดเกือบจะกดรหัสไปแล้วนะ เป็นนักที่โดนพวกต้มตุ๋นจริงๆนะไม่รู้เป็นอะไรก็คือชอบพาตัวไปไงไปห้างเขาถามเขาให้ช่วยก็ช่วยไงนี่ อะไรนะคะใช่ใช่ไหมคะใช่มันเรื่องจริงแล้วเจอบ่อยเลยนะมัน คือในรอบเนี่ย2-3 เดือนเนี่ยเจอ Shopee เจอ Shopee นะแล้วก็เจอไอ้เนี่ยอีกคอนเสิร์ตอะไรนะ กดรหัสเนี่ย ได้ของนะไอ้โทรศัพท์มาคลิปมา กลัวอะไรรู้ไหมคะกลัวแบตมันจะหมดเพราะว่า ก็เลยมันแวบๆค่ะค่ะ กลัวแบตจะหมดเพราะว่า